สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะรายวิชาภาษาไทยนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนวรรณคดีนะคะ เรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนนารายณ์ปราบนนทกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูที่มาและความสำคัญของเรื่องกันนะคะ เขาบอกว่าผู้แต่งเนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็คือรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะคะ ที่ทรงนำมาเรียบเรียงเรื่องราวของรามเกียรติ์ทั้งหมดนะคะ จุดประสงค์ในการแต่งรามเกียรติ์นะคะ ก็คือใช้เพื่อเล่นเป็นละครในนะคะ แล้วก็ใช้เป็นบทปลุกใจประชาชนนะคะ ให้กลับมาสอนศีลธรรมให้แก่ประชาชนทุกๆคนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในสมัยนั้นอาจจะเริ่มมีการที่คนทำผิดศีลธรรมกันเยอะนะคะ พระองค์ก็เลยทรงนำเรื่องราวรามเกียรติ์นะคะนำมาตีแผ่ให้เป็นบทละครนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ก็จะเป็นกลอนบทละครนะคะ ทีนี้รามเกียรติ์รามเกียรติ์จะมาจากคำว่า รามบวกเกียรตินะคะหมายถึงเกียรตินะคะ เกียรติของพระรามนั่นเองนะคะ ตามคติฮินดูนะคะ มีความเชื่อว่าพระรามนะคะ คือพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์อวตารลงมาในโลกมนุษย์นะคะ เพื่อปราบทุกข์เข็ญให้กับประชาชนนะคะ ก็คือกลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ที่เป็นพระรามนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูฉันทลักษณ์ของกลบทละครกันนะคะ ฉันทลักษณ์ก็ตามผังที่อยู่บนสไลด์เลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะมันจะมีคำนามมันจะมี1 2 3 4 5 6 แล้วก็วรรครับเห็นไหมคะ มีทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็น 6 คำนะคะคำจะขึ้นต้นคำประพันธ์ของกลบทละครนะคะ จะขึ้นต้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นแล้วก็มาจะกล่าวบทไป ถ้าเป็นบัดนั้นจะใช้กับตัวละครทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นเมื่อนั้นก็จะใช้กับตัวละครที่เป็นกษัตริย์ หรือว่าเทวดา หรือว่าตัวละครเอกของเรื่องนะคะ ส่วนมาจะกล่าวบทไปเนี่ยก็จะใช้เมื่อเปลี่ยนเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องใหม่หรือว่าเปลี่ยนฉาก แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบพิเศษนะคะต่างๆในบทละครนะคะ ตัวอย่างบทประพันธ์นะคะ เรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะ นำมาให้นักเรียนดู1บทนะคะ ตอนนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่ามาจะกล่าวบทไปคือตอนที่เปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรคะเรื่องราวหรือเป็นเรื่องราวสำคัญในเรื่องนะคะอันนี้เป็นตอนที่สำคัญนะคะ เพราะเป็นตอนที่เริ่มต้นนะคะ เรื่องราวของนนทกนะคะว่าจะเกิดเรื่องราวโกลาหลวุ่นวายยังไงทำไมพระนารายณ์ถึงต้องมาปราบนนทกนะคะเขาขึ้นต้นมาจะกล่าวบทไปถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญตั้งแต่พระสมยาภูยาประทานให้ล้างเท้าเทวดาเขาก็จะมา ถอดคำประพันธ์เป็นนนทกนั่งประจำอยู่ที่บันไดของเขาไกรลาสโดยมีหน้าที่ล้างเท้าให้แก่เหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเห็นไหมคะเขาก็จะแปลไปเรื่อยๆตามลักษณะของคำในบทร้อยกรองนะคะก็มาแปลเป็นร้อยแก้วเป็นความเรียงที่ใช้คำที่สละสลวยงดงามนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถ อ่านเพิ่มเติมเองได้นะคะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนอย่างอื่นกันต่อถ้านักเรียนสนใจอยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกทั้งหมดเรามีในหนังสือเรียนอยู่แล้วนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปอ่านดูได้นะคะแล้วก็ฝึกถอดคำประพันธ์ได้นะคะสามารถปรึกษาครูหรือว่านักเรียนจะหาในระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะสมัยนี้ยุคนี้แล้วนะคะมีเต็มไปหมดเลยแต่ดูที่มาด้วยนะคะว่าเนื้อหานั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะนักเรียน นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะไปชมนะคะเนื้อเรื่องนะคะเกี่ยวกับ ตอนเริ่มต้นนะคะเป็นตอนที่1ก็คือกำเนิดทศกัณฐ์นะคะ จะกลายเป็นทศกัณฐ์ได้ยังไงนะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่อยู่ผสมผสานกันนะคะตอนมันจะคาบเกี่ยวกันตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของทศกัณฐ์เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นการ์ตูนนะคะครูนำมาให้นักเรียนดูเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะเรื่องราวต่างๆนะคะเหมือนเป็นเรื่องย่อนะคะที่ทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะเกี่ยวกับนารายณ์ปราบนนทกและทำไมในการ์ตูนถึงบอกว่าตอนที่1กำเนิดทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เกี่ยวอะไรกับนนทกนะคะแล้วพระนารายณ์ทำยังไงกับนนทกนนทกทำอะไรบ้างทำไมถึงเกิดการปราบกันขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะนักเรียน
ตอนกำเนิดรามเกียรติ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเขาไกรลาศซึ่งเป็นที่พำนักของพระอิศวรผู้เป็นเจ้าแห่งเทพทั้งปวงยังมียักษ์ตนหนึ่งนามว่านนทก มีหน้าที่คอยล้างเท้าเทวดาที่มาเฝ้าพระอิศวรที่หัวบันไดเขาไกรลาศ
ล้างเท้าให้สะอาดหน่อยเจ้ายักษ์หน้าชังเดี๋ยวองค์พระอิศวรก็ตำหนิเอาได้หรอก
ยักษ์
แม่เจ้านี่หัวหยิกเป็นลอนเชียวนะเนี่ยฮะไปทำผมร้านไหนมาละเนี่ยฮะ
อ้าวเย่ท่านลูบหัวกันนานแล้วนะจังรำคาญอย่าบอกให้รู้
รำคาญเหรอนี่นะบังอาจว่าข้าอย่างนั้นเหรอเป็นยักษ์ล้างเท้าเทวดาได้ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาของเจ้าแล้วบังอาจมาปากมากกับข้า
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันไส้มันไส้มันไส้
ไอ้ ท่านมาดึงผมกันทำไมอ่ะเจ็บนะที่บอกให้
ข้าเห็นผมงอกอยู่กลางกระบังของเจ้าเส้นหนึ่งก็เลยช่วยดึงให้เซ่
หลายปีต่อมา
ว่าจะไงเจ้านนทกอยู่ล้างเท้านานหลายปีแล้วนั่นเนี่ย เฮ้ยนั่นมันบนหัวเจ้ามีเหาวิ่งสี่คูณสร้อยนี่ข้าตบให้ดีไหม
โอ้ยโอ้ยอุ้ย
ว่าไง
โมโหเลยเนี่ยตาลุกเป็นไฟเลยนี่
เฮ้ยโอ้ยโดนเล็บขบนี่ยันซะ
ใครๆก็ชอบแกล้งหนู อยากกระนั้นเลย เราต้องขึ้นไปเฝ้าพระอิศวร
อ้าวมีอะไรเลยเจ้านนทก เจ้าขึ้นมาครั้งนี้คงประสงค์สิ่งใดข้าจะให้พรเจ้าเป็นการตอบแทนที่รับใช้ข้ามานานหลายปี
ข้าขอให้นิ้วของข้าเป็นเพชรมีฤทธิ์ชี้ไปที่ไหนก็ขอให้ตายพระเจ้าข้า
ได้สิข้าจะให้พรเจ้ามีนิ้วเป็นเพชรชี้ใครก็วอดวายตายในพริบตาโอม
โอ้ยนิ้วข้ากลายเป็นเพชรแล้ว
เอาไปใช้ในทางที่ดีไปป้องกันตัวเท่านั้นนะอย่าทะลึ่งชี้ใครให้ตายไปเรื่อยเปื่อยล่ะ
พระเจ้าข้า โอ้ยอโชอเชชะนี่ยิงไม่เลี้ยง
ถ้ามีนิ้วเพชรชี้แล้วตาย
ตายเกลี้ยงเนี่ย
อะไรนะเจ้ายักษ์นนทกมาเที่ยวชี้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาตายไปเบื่อเลยเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่ให้ของดีแล้วเหิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องให้พระนารายณ์ไปปราบ
ท่านมีอะไรให้ข้ารับใช้เหรอท่านจอมเทพ
ท่านนารายณ์จงไปปราบเจ้ายักษ์นนทกให้เกิดความสงบสุขแก่เทวดาทั้งปวงด้วยเถิด
พระเจ้าค่ะโอม จงแปลงกายเป็นนางฟ้าที่แสนงามปานนางสาวไทยเพียง
แล้ว โอ้นางฟ้านางสวรรค์ที่ไหนมาเก็บดอกไม้อยู่แถวนี้สวยจังเลย นางสนใจรับมิตรสหายเป็นยักษ์รูปหล่อบ้างไหมล่ะครับ
ข้าเป็นนางรำอยากจะได้มิตรที่มีความสามารถร่ายรำได้เหมือนกับข้าบ้างก็จะดียิ่งนัก
อปุโทจิ๊บจอยเรื่องเต้นรำขอให้บอกท่าไหนก็ได้ข้าได้อยู่แล้วสบาย
รำแบบอ่อนช้อยอย่างนี้ทำได้หรือเปล่าล่ะ
ตามได้ทุกกระบวนท่าอยู่แล้ว
ชี้นิ้ว
ข้าชี้ตาม
ชี้ขา
ข้าก็ชี้ขาตามนี่ ยกไว้ อุ้ยกาขากุดเลยว่า
คืนร่างดังเดิม
จ้าองค์นารายณ์ ถ้าเป็นถึงพระนารายณ์กลับใช้เลเปทุบายแปลงร่างเป็นนางฟ้ามาลวงข้าไอ้ที่ทำเช่นเนี้ยเพราะกลัวพ่ายแพ้ต่อนิ้วเพชรของข้าใช่เปล่าเล่า หากเขามีสี่มือเหมือนท่านละก็ท่านไม่มีวันชนะกันได้หรอกจริงๆนะไม่ได้โม้
เจ้าบาทไล่ข้าเทวดาองค์อิศวรจะให้ข้ามาสังหารเจ้าและที่เจ้าพ่ายแพ้ข้าก็เพราะความเจ้าชู้ของเจ้าต่างหากล่ะ เมื่อเจ้าว่าชาตินี้มีเพียงสองมือไม่อาจสู้กับข้าผู้มีสี่คอนได้ ฉะนั้นชาติหน้าจะจงไปเกิดเป็นพญายักษ์มี10 หน้า20 มือส่วนข้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์เดินดินและจะตามไปปราบเจ้าให้สิ้นซาก แต่ตอนนี้ข้าคงต้องกำจัดเจ้าก่อนละตายซะเถอะเจ้านนทก จบสิ้นกันสักทีเจ้านนทกนิ้วเพชร
หลังจากที่ถูกพระนารายณ์สังหารยักษ์นนทุกก็ลงมาเกิดที่กรุงลงกาโดยมีท้าวลัสเตียนเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองและมีพระนางรัชดาเป็นพระมเหสี ส่วนนนทกเกิดมาเป็นพระโอรสของท้าวลัสเตียนมีนามว่าทศกัณฐ์
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสนุกหรือเปล่าคะเห็นไหมคะว่าสนุกมากเลยเนาะเพราะเขาทำมาเป็นการ์ตูนให้นักเรียน ได้ดูได้รับชมกันนะคะนักเรียนก็จะเข้าใจเรื่องราวง่ายขึ้นมากกว่านักเรียนอ่านที่มันเป็นบทร้อยกรองแล้วเราต้องมาถอดคำประพันธ์เองเนาะครูก็เลยหาการ์ตูนนะคะมาให้นักเรียนดูเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะทีนี้ความรู้นะคะจากเรื่องที่เราเรียนกันไป มันก็ตามในสไลด์นี้เลยนะคะนักเรียน1 2 3 4มี5ข้อนั่นเองนะคะอำนาจตกอยู่ในมือของคนที่ลืมตัวจะเกิดผลร้ายตามมาได้นะคะเห็นไหมคะว่านนทกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยไปขอความเห็นใจใช่ไหมคะจากนั้นลืมตนเนี่ยค่ะนักเรียนพอมีอำนาจปุ๊บลืมตัวเองฆ่าคนอื่นเกลื่อนกลาดไปหมดเลยเห็นไหมคะสุดท้ายแล้วมันก็เกิดผลร้ายตามมาเนาะทุกนักเรียนดูแล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองได้นะคะตามนี้เลยนะคะนักเรียนอ่านดูได้เลยนะคราวนี้นะคะนักเรียนเป็นบททดสอบหลังเรียนของเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะไปเขียนใส่สมุดเป็นเนื้อเรื่องย่อต่อรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนั่นเองสั้นๆค่ะเขียนเอาที่นักเรียนเข้าใจแต่ว่าต้องเขียนให้มันครอบคลุมครบเนื้อหานะคะนักเรียนเนื้อหาก็จะตามในการ์ตูนที่ครูให้นักเรียนรับชมไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกก็ได้จบลงแล้วนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ